ยกตัวอย่างให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าเราฝึกสติได้ง่าย ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะ คนที่ขับรถก็ฝึกในขณะที่ติดไฟแดงอยู่เนี่ย อยู่กับลมหายใจที่เข้าแล้วก็ออก ให้ละเอียดใน1นาที พอไฟเขียวปุ๊บ นี่ก็คือการฝึกสติแค่1นาทีก็คือการฝึกนะคะ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเป็นอย่างนั้น แค่มีสติระลึกรู้แค่วินาทีเดียวก็คือการระลึกรู้ และมันก็จะเก็บสะสมทบต้นทบดอกเป็นเหมือนกำไรของชีวิต การฝึกสตินะคะ มันเป็นของเขาเรียกว่าทรัพย์ภายใน อริยทรัพย์7หรือทรัพย์ภายในที่เกิดขึ้นได้เมื่อเราฝึก แต่ทรัพย์ภายนอกเราจะไปหายังไงก็ได้เลยค่ะ มีวิธีการหาทรัพย์ภายนอก เก็บสะสม เพิ่มพูนทรัพย์ภายนอกได้มากมาย แต่ทรัพย์ภายในเราต้องฝึกฝนด้วยตัวเราเอง แล้วเราจะฝึกในตอนไหนก็ฝึกในตอนที่เราสะดวก เพราะเราไม่ใช่พระหรือไม่ใช่นักบวชที่จะต้องฝึกมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา แต่เราเพียงเป็นปุถุชนธรรมดาที่สามารถฝึกได้ด้วยตัวเราเอง โดยที่มันไม่ฝืนและไม่เบียดเบียนเวลาชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ จัดสรรเวลาให้ดี เพราะสติเนี่ยมันช่วยเราได้หลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการที่เราเจอสิ่งใดที่มันเราไม่ชอบใจแล้วมันมากระทบเรานะ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่ง เวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เคยได้ยินข่าวที่พวกอุบัติเหตุอะไรไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ย เวลาเรามีสติปุ๊บ เราจะรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ จริงๆแล้วไม่ได้ปาฏิหาริย์หรอกค่ะ แค่เรามีสติเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเราก็สามารถรอดชีวิตได้แล้ว เพราะฉะนั้นสตินี่แหละค่ะ เป็นตัวดำรงอยู่ของมนุษย์ มนุษย์ที่ขาดสติจะทำอะไรที่มันเบียดเบียนแม้ตัวเราเองหรือผู้อื่น การที่มนุษย์มีสติดำรงอยู่มั่นคง หรือที่เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะนั่นแหละค่ะ คือสิ่งวิเศษที่มนุษย์ไม่เหมือนกับสัตว์อื่น ไม่เหมือนกับเดรัจฉาน ไม่เหมือนกับภพภูมิอื่นๆเลย เพราะเราดำรงอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ เรามีปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นมา เคยได้ยินได้เห็นมามากมายว่าศาสดาของโลกหลายๆคนหลายๆท่าน ก็เป็นมนุษย์นี่แหละ เรา